เป็นแม่ลูกกันป่ะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ช่องอึดเวียก Channel ครับผมเมื่อนี้กสิมาเปิดราคาควายครับ ตอนนี้ผมอยู่บ้านทุ่งโป่งตำบลกุดจิกอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับผม อ่ากับ บ่าวเอครับ ทีมงานบ้านนาครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ่าวเอทีมงานบ้านนาครับ
ครับผม
วันนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งควายงามครับอยู่ทางหนองบัวลำภูนะครับ มาเปิดราคาควายนำกัน เอาใจพี่น้องเกษตรกรนะครับเนาะ
ครับผม
ไปพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งแม่แรกเลยครับ
ครับไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่
อรุณครับสวัสดีครับผม
พี่อรุณนะครับ ผมสวัสดีพี่อรุณครับ ผมที่มาเปิดราคาควายเนาะครับ อ่า ชมแม่แรกกันเลยครับ ผมแม่หยังนี่ครับ อยู่ต่อหน้าผมนี่
อยู่นี่บ่ครับ
ซื้อซื้อว่าจังไดครับ
แม่มะยมครับ
แม่มะยมนะครับ กับลูกน้อย
ครับลูกน้อย
กับลูกน้อยจักเดือนนะครับ
เอ่อเดือนครึ่งครับ เพิ่งเกิดสิบสี่
เดือนครึ่ง
สิงหาเมื่อกี้นี่ครับผ่านมา
อ่า เดือนครึ่งนะครับ ผมเดี๋ยวเบิงอุดมทัศนีควายไทยนะครับ ผม อ่าเป็นเสื้อสายมาจังไหนครับนี่แม่มะยมนี่ครับ
อยากเป็นไซส์อุทัยนะครับตัวนี้
เป็นสายอุทัยนะครับ ผมดูจากหน้าเขานะครับ สายอุทัยอัตลักษณ์ นะครับ อุดมทัศนีควายไทยมีชัดเจนนะครับ ผมตาแต้มแก้มจ้ำครับ มีอ่องข้อสองอ่องถึงสามอ่องนะครับอ่องข้อผูกโบอีกต่างหากครับผม อ่องข้อผูกโบครับเออบกพร้าวใหญ่ครับ ผม ลักษณะการยืนครับเบื้องเล็บเท้านะครับ เล็บดีนะครับ แม่มะยม แม่มะยมหน้าตา สวยนะครับ เบื้องรอบๆตัวครับ อ้างดีครับ อ้างง่ายดีครับ เบื้องหางครับผม โขงหางง่ายดีครับ ท้ายเพิ่นก็ง่ายครับ นี่ครับ ท้ายบักนาวตัด สวมถุงเท้าขาวนะครับกำไลคาดดำนะครับ นี่นะครับ ชัดเจน <coughs> เป็นเชื้อสายอุทัยนะครับ สถานะท้องตอนนี้เป็นยังไงครับ
ว่างครับ
ท้องว่างนะครับ
ตอนนี้ว่างครับผม
สถานะท้องยังว่างอยู่เพราะว่าลูกคนยังน้อยเนาะ
ครับ
ลูกยังน้อยอยู่ หน้าตาสวยงามครับ
ถ้าเกิดผู้ใดจะเอาไปพัฒนานี่
เบื้องหน้าเขา
สวยครับ
ครับ ความสูงอยู่เท่าไหร่ครับ แม่มะยม
ความสูงหนึ่งยุสะเอ้ร้อยสามสิบเก้าครับ
หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับอ่า ลำตัวกระยาวดีนะครับ ผมเบื้องหลังครับหลังปลาบู นะครับ เบื้องด้านหลังนะครับ
ตัวประคอข้อประเข็ง
หน้าผาก หน้าผากก็งามดีนะครับ ตัวข้อข้อประเข็งนะครับ เพื่อนให้ลูกเที่ยวใดแล้วครับ แม่มะยม
ลูกนี่เพิ่นให้ลูกสองครับตัวที่สองตัวแล้วครับ
ลูกตัวที่สองนะครับเมื่อกี้นี่
ครับ
ลูกตัวที่สองตัวแรกเพื่อนเป็นแม่หรือผู้ครับ
เป็นแม่ครับ
ตัวแม่ลูกที่สองกะ
ตัวเมียครับตัวแม่คือกันครับ
ตัวแม่แม่มาอีกนะครับผม
ครับ
ย่างไปแล้ว ห้องหาลูกแล้วมาแม่ นี่ละ มาถ่ายรูปเร็ว <laughs> โอ้งามดีครับ
ผลงานครับ
พอเป็นสายจังใดนะครับ
สายนี่เป็นหลานเพชรอุดรครับตัวนี้
หลานเพชรอุดรนะครับ
ครับสายเพชรอุดรครับ
มาทางนี้เร็วมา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  มา ไปไปหาแม่ ครับ กำลังเป็นตาสร้างนะครับผม ตัวเล็กๆนะครับ อ้าว <laughs> มาจะใส่วะ <laughs> ไม่คือเป็นไล่ๆอย่างเสือว่ามันเสือเนาะ ไล่ง่วไหม <coughs> อ่า ลูกแม่มะยมนะครับอายุเดือนนะครับเดือนเศษๆนะครับอุดมทัศนีนะครับมี่นะครับผม ผิวพรรณดีนะครับ ผิวพรรณดีเฮ็ดอุยหวยอยู่นะครับ เวลาตอนนี้นะครับแสงแดดตะเวนกำลังตกดินนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีครับผม เปิดราคาไปหลายไปไหนครับแม่มะยม
เอ่อแม่มอยมนี่ครับน้องดาวประกายนี่เปิดไว้อยู่สิบสี่ห้าพันครับผม
น้องดาวประกายนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน
ครับ
ราคานะครับ ราคาเกษตรกรเอื้อมถึงได้ครับสายพัฒนานะครับผม อ่า สายอุทัย พ่ออันไหนก็ครับเมื่อกี้ผมถามกันลืม พอพอน้องประกาย
โอ้พอน้องดาวประกายบอกเป็น
ครับ
มันเป็นร้านเพชรอุดรครับสายเพชรอุดร
สายเพชรสายเพชรอุดร
ครับ
จำพ่อได้ครับไปทับมาจังไหน
เอ่อ บอครับ
จำจำไม่ได้ครับ
คือ ครับครับมาจากเจ้าของเก่ากันครับ
จากเจ้าของเดิมนะครับผม
ครับผม
สายเพชรอุดรนะครับมาบวกกับสายอุทัยนะครับผม โครงสร้างใหญ่กับเนื้อหนังดีนะครับมาเจอกันกับ เบิ้งในอนาคตต่อไปนะครับน้อง น้องประกาย
ดาวประกายครับ
ดาวประกายนะครับจะเป็นยังไงในอนาคตนะครับอ่า รอติดตามเบิ้งนะครับขันยังอยู่นี่นะครับผมขันบ่เปลี่ยนเจ้าของไม้เทือครับผม ครับ สำหรับแม่มะยม นะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันนะครับผม สนใจนะครับเดี๋ยวชม มีจากโคมครับมื้อนี้
อ่ามีอยู่สามโคมสี่โคมเนี่ย
มีสามโคมนะครับเดี๋ยวผมจะขอเบอร์ไว้ให้ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวชมแม่ต่อไปนะครับ อ่ามาชมโคมที่สองนะครับ โคมที่สองแม่อย่างนี้ครับ
อันนี้แม่น้ำตาลครับเนี่ย
แม่น้ำตาลนะครับ
ครับ
แม่น้ำตาลเป็นควายเสื้อสายมาจากไหนครับ
ตัวนี้ก็สายอุทัยครับเนี่ยตัวนี้เอ่อ
สายอุทัยเหมือนกันนะครับ
คำว่าสายอุทัยกับโบเชิงมันเป็น แบบเอ่อปลาปังครับเนี่ย แม่น
ลูกลูกบ่ครับ
ครับ
ลูกป๋าปัง
ครับ
นะครับ ปังแปดริ้ว นะครับ นะครับป๋าปัง นะครับเบิง อุดมทัศนีนะครับ
อ่ะ
ต้องอยากเตือนเนาะ
ครับคนอยากตื่นมัน
ครับผมเพิ่นอยากเตือน อ่า ครับ ตาแต้มแก้มจ้ำก็มีให้เห็นนะครับ ผมเอิกบักเผานะครับ เอิกบักเผา ครับ ดูหน้าตานะครับ แม่หยังก็ครับ
อันนี้แม่น้ำตาลครับ
แม่น้ำตาลลืมเลยพูด <laughs> เพิ่งถามไปก็ลืม แม่น้ำตาลกับลูกชื่อหยังครับ
ลูกเพิ่นซื้อ ปานทิพย์ครับ
น้องปานทิพย์นะครับ
ตัวโน่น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 มันมันตัวนี้ตัวโน่น
บ่แม่นตัวนี้ป่ะครับ
ครับตัวโน่น ครับ
อ่า ดูด้านหลังครับ แม่น้ำตาล นะครับ <laughs> อ่าเบื้องกกหางครับผม เบื้องเล็บเบื้องเท้านี่บ่ครับลูก
ครับ
อ้าวงัวมาจังไดเนาะบัดนี้
อ่าตัวฟังตัวฟังพี่ตัวฟัง
ตัวฟังนั่นบ่ครับ
ครับตัว
ลูกฝั่งนี้
ไปไปโซ่กันด้วย
นี่ครับลูกนะครับ
ครับปานทิพย์นี่ไซส์
ปานทิพย์นะครับ
ห้าแสนครับ ลูกเจ้าล้านห้าแสนครับผม
ลูกล้านหาแสน
ครับ
นะครับ เดี๋ยวเบิ้งลูกนะครับ ลูกเจ้าห้าแสนนะครับ จักเดือนนี่ครับผมลูกนะครับ
สี่เดือนกว่าครับ
สี่เดือนกว่านะครับ สี่เดือนกว่านี้นะครับ แม่น้ำตาลแม่น้ำตาลสูงเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบสองครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับแม่น้ำตาล สถานะท้องเพื่อนตอนนี้เป็นยังไงครับ
สถานะน่าจะท้องครับตอนนี้
ท้องกับ
ท้องนี่เจ้าของเก่าว่าทับไว้ครับ ล้านหาแสนตัวเก่าครับ
ล้านหาแสนตัวเก้านะครับผมมีใบ
พอเก่าครับ โค้มโตครับโค้มโต
มีใบบ่ครับเรียกโค้มโต
ครับโค้มโตครับ
อ่าโค้มโตนะครับ แม่น้ำตาล เปิดราคาไปหลายบันไดครับ
ตัวนี้เปิดไว้ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองหมื่นนะครับ สองแสนสองนะครับผม กับลูกนะครับ นี่ครับลูก ครับ เบื้องหลัง เบื้องหลังเบื้องหน้าเขานะครับ
เบิ่งมาอย่างครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบสองครับ
บ้านแสนเร็ว
นี่ ครับผม เริ่มนิ่งแล้วเมื่อกี้มีง่วมากกว่านะครับ เพื่อนก็เลยอยากเต้นโดง ครับ แม่น้ำตาลกับลูกสองแสนสองครับผมชมโคมต่อไปครับ ผมชมแม่ที่สามครับ <coughs> แม่ยังครับ
ตัวนี้แม่ใหญ่แม่ท้องเหลาครับเนี่ย
แม่ใหญ่นะครับชื่อทองเหลา
ท้องเหลา เหลาครับ
ทองเหลา
ครับผม
นะครับแม่ทองเหลานะครับ อ่า เป็นควายเสื้อสายมาจากไหนครับ
อันนี้เป็นข้อยสายบ้านเขาเนี่ยครับ
อ่าควายโบราณบ้านๆเฮานี่เนาะอ่า ควายบ้านนะครับผมตาแต้มแก้มจ้ำนะครับมีครับผมอ่องข้อนะครับสามอ่องนะครับ เพื่อนอยากตื่นนะครับผมจะบ่ได้ย่างนะครับ ย่างไปไกลนะครับ อ่องข้อครับผมเบิ่งอ่องข้อ ครับ เพียรุ่นหมุนตัวให้เบิ่งนะครับเพิ่นหมุนให้วะ เพิ่นอยากย่านแน่นะครับ อ่าด้านหลังนะครับ ความสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
สูงอยู่ร้อยสามสิบแปด
แม่ทองหลาวหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับผมมีลูกสองตัวเนาะ
อ่าลูกตัวเดียวครับ
ลูกตัวเดียว
ตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้ตัวนี้นะครับ
ท้องท้อง แต่ว่าท้องอยู่ในท้อง
สถานะเพื่อนตอนนี้ท้อง
ท้องครับ
ท้องกับ
ท้องกับพ่อบ้านนี่แหละครับ
พ่อบ้านๆนะครับผม
ครับเจ้าของเพิ่น ครับ บ้านกับตัวใหญ่อยู่ครับ
ท้องกับผู้บ่าวไทยบ้านแต่ตัวใหญ่นะครับผมจักเดือนแล้วครับ
มีลูก
ท้องได้กี่เดือนครับ
สี่เดือนแล้วครับ
ประมาณสี่เดือนนะครับ อ่า เดี๋ยวเบื้องลูกนี่ครับลูกเพิ่นนะครับลูกเพิ่นนี่ เป็นเสื้อสายแม่งไหนครับ
ลูกเพิ่นนี่เอ่อเสื้อสายนี่บ่ได้บอกครับ
จักอายุหลายปานใดครับลูกเพิ่นนี่
ลูกนี่อยู่ประมาณ เก้าเดือนนี่แหละครับ
เก้าเดือนนะครับตัว
เก้าเดือนสิบเดือน
สูงใหญ่ดีนะครับสูงเท่าไหร่ครับลูกนี่ได้ได้วัดไว้ครับ
สูงอยู่ บ่ครับสิบางร้อยเศร้านี่ละมั้งครับ
ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เบื้องหน้าลูกนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับมีนะครับมีอ่องข้อครับผม อันนี้ตัวผู้นะครับ ลูกบักเถิกครับ เบื้องหน้าขาวครับ แม่ทองเหลากับลูกลูกซื้ออย่างครับ
เจ้าเท่ครับ ลูกเจ้าเท่
ซื้อเท่นะครับผมมึงเพิ่นยืนครับ
งามครับ
งามครับผมอ่า ยืนงามดีครับเจ้าเท่ ผู้ใดนี่ไม่ยืนหัวมูนี่ <laughs>
แม่ทองคำ
แม่ทองคำ
ครับแม่ทองคำ
น้องทองคำนะครับอ่าเบื้องหางครับเจ้าเท่ครับ ปกติว่าเป็นจังซี่เนาะพี่
บ่ครับ
อ่าแม่ทองเหลา อยากตื่นนะครับ เดี๋ยวเบิ่งไกลๆว่าได้มาฉีดยา มาถ่ายรูปซื่อๆครับ
เป็นปืน
เปิดราคาไปหลายบันไดครับ
อ่าแม่ลูกคู่นี้เปิดไว้อยู่สิบสามกับห้าพันครับ
แม่ลูกนะครับ ลูกตัวผู้นะครับผมแม่ทองเหลากับลูก เจ้าเท่นะครับ เปิดไว้ที่หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันนะครับอ่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ครับ ครับ เล็บดีนะครับ อ่าโอเคครับ โคมต่อไปได้เลยครับ โคมที่สี่ครับผม แม่ยังครับ
อันนี้แม่คำแพง
แม่คำแพงนะครับ แม่คำแพง เมื่อกี้โคมที่สาม ลูกที่เขาใดแล้วครับ
เอ่อ ลูกสองในท้องครับท้องท้องสาม
ลูกสองในท้องเนาะ ครับผม แม่คำแพงนี่แม่แม่คำแพงนี่ เป็นเชื้อสายมาจากไหนครับ
แม่คำแพงนี่เป็นสายอุทัยร้อยเลยครับนี่
สายอุทัยร้อยนะครับ
ครับ
สายอุทัยร้อยนะครับ ความสูงอยู่เท่าไหร่ครับแม่คำแพง
ความสูงนี่อยู่ร้อยสี่สิบครับ
อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผม ร้อยสี่สิบเบื้องเอวข้าวครับอ่าของข้อมีนะครับ ของข้อมีนะครับ เล็บดีครับ เบื้อง ท้ายครับ ลำตัวยาวดีนะครับ กกหางง่ายดีครับ แม่คำแพง จะเชื่องนะครับ แม่นตัวที่ผมรูปนะครับ
แม่น
อยู่อยู่ต้นพร้าวเนาะ
ครับ
อ่าแม่คำแพงนะครับ
เชื่องครับ
ครับ
เลี้ยงง่ายจริง
เลี้ยงง่ายกินเก่งครับ นี่นะครับ ลูกเพิ่น อ่า ลูกเพิ่นเสื้อสายมาจากไหนครับ
ลูกเพื่อนนี่ลูกเป็นลูกซูโม่ครับ
ลูกซูโม่นะครับ <laughs> ลูกซูโม่ อายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
ซูโม่นี่อายุอยู่สิบสี่เดือนครับ
สิบสี่เดือนนะครับหูคือกัน
ครับ
กับแม่ครับ อ่า สี่เดือน ครับหน้าตานะครับ
เดี๋ยวไปทั้งผลเดี๋ยวมองกล้อง
ครับ อัตลักษณ์นะครับอุดมทัศนีนะครับมีชัดเจนนะครับคมนะครับคมดีนะครับเออพวกข้าว นี่ครับใหญ่ ครับใหญ่ดีครับ ซื้ออย่างครับลูกเพิ่นนี่
คือคำแก้วน้องคำแก้ว
คำแก้วนะครับแม่คำแก้ว แม่คำแพงกับลูกคำแก้วเปิดราคาครับ
ราคาเปิดไว้อยู่ ยี่สิบ เจ็ดกับห้าพันครับ
สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับ อ่า สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เพื่อนเชื่องดีนะครับ แม่คำแก้วบ่ค่อยดินแห้งนะครับ ลูกก็กำลังงามนะครับเป็นสาวนะครับ มึงขน ลูกของซูโม่ด้วยนะครับ ท้องเป็นยังไงนะครับ
ท้องสามเดือนครับ
ของ
ท้องสามเดือนเขาของยกมงคลครับผม
ท้องหยกมงคลนะครับสามเดือนนะครับมีใบมีหลอดนะครับผม
พอยก มีใบมีหลอดครับ
มีใบมีหลอดรับประกันนะครับท้องหยก สองตัวเครื่องนะครับผมโค้งโค้มนี่นะครับ
เอาเดือนที่หาแล้วว่าซั่นว่า
สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเข้าเดือนที่ห้าป่ะครับแม่ อ๋อเดือนที่ห้านะครับ เข้าเดือนที่ห้า ครับผมมีอีกวะครับหรือเบิร์ดแล้วครับนี่
เบิดแล้วครับ
อ่ามีทั้งหมดอยู่ด้วยกันสี่โคมนะครับ ทั้งหมดสี่โคม <coughs> เดี๋ยวจะสอบถามนะครับ พี่อรุณเพิ่มเติมนะครับการเลี้ยงควาย คอกของพี่อรุณนี่ นะครับคอกใหญ่นะครับ คอกใหญ่เลยนะครับ การเลี้ยงควายของพี่นี่ตั้งแต่ตื่นนอน ตอนเช้าของพี่จนพี่เขานอนมีวิธีการเลี้ยงควายจังใดนะครับ
ก็เลี้ยงปกติตามอ่า บ้านบ้านน้อยแหละครับฟาร์มนี่ตื่นเช้ามากอะ เอาออกเล่มเอาออกเล่มเล่มหญ้า
เล็บหญ้า
เล่มหญ้า แล้วก็
อยู่แถวนี้บ่ครับหรือพาไปทางอื่น
อยู่แถวนี้แหละครับบ่ไปไสครับ
แถวนี้ครับ ครับ
แล้วก็ไปหาตัดหญ้ามาให้ เขาห้างให้เพิ่น เล่ม ครับ ตอน
กินยาเล่มยาตอนเช้านี่ฮอดจักโมงครับ
เอ่อฮอดสิบโมงครับ
ประมาณสิบโมงครับสิบโมงหลังจากนั้นเพิ่นเอาเพิ่นไปไว้ไสครับ
ครับ เขาเอาเขานอนน้ำนอนน้ำแล้วก็เอาเขาในร่มครับพักห่ม
เอานอนน้ำโดนบันไดครับ
นอนน้ำก็ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาที
อ๋อสิบห้ายี่สิบนาทีเอาเราเอาเขาห่ม
เขาห่มครับ
ครับผมหลังจากที่เขาห่มนี่เฮามียาให้
ครับมีหญ้าให้มีหญ้า
ยาเฮาไปเกี่ยวมาให้นะครับ
ครับผม
ครับไปเกี่ยวมาให้ ที่นี่ให้นอนเขาโฮมอยู่ฮอดจักโมงครับ
ฮอดบ่ายสองโมงครับ
ถึงบ่ายสองครับผม
อยู่ในอากาศครับ
หลังจากบ่ายสองแล้วเฮ็ดจั่งใดต่อครับ
ก็บางวันก็เอาออกมาเล่มบางวันก็คือเอาเขาคอกเลยคือเอาหญ้าให้กินในคอก
อ๋อแล้วแล้วแต่เฮาสะดวกหรือเฮาว่างเนาะครับผม
ครับ
อ่าครับผม ให้กินยาบางมื้อก็ให้กินยาในคอกบางมื้อก็ให้ไปเล็มหญ้านะครับ อยู่สวนเจ้าของเนี่ยเนาะ
ครับให้ให้เพื่อนได้เดินให้เพื่อนได้ออกกำลังกาย
ครับอ๋อครับผม
เพื่อสิได้ลุก
มีนอนน้ำอีกบ่ครับ ตอนแรกนี่
ตอนแรกนี่เอ่อบางวันก็มีครับ ทำอะไรแดดแห้งๆเอาเอาไปนอนครับ
อ๋อแล้วแต่อากาศพร้อม
ครับ
ครับผมมื้อใดแดดแห้งค่อยสินอนนะครับ
ครับเพราะอากาศที่นี่มัน
คันบ่นอนก็เอาเข้าคอกเลย
ครับอากาศที่นี่มันจะ
ครับผม
ดีแน่จักหน่อย
ครับ ครับติดลำพูนะครับลำพูพานนะครับ แม่นบ่ครับ
ครับ
ลำพูอ่าหลังจากนั่นนะครับ หลังจากเข้าคอกนะครับ ตอนเย็น ได้ให้อาหารอีกบ่ครับ
บ่ครับก็ให้พักเลย
ให้พักเลยอ๋อ
ครับ
อาหารเสริมมีบ่ครับ
อาหารเสริมบ่มีครับก็มีก็มีเกลือแร่
เป็นเกลือแร่ครับผม
มีเกลือแร่มีเกลือแร่ให้กินทุกตัว
ครับ ส่วนใหญ่เป็นหญ้าสดเนาะ
ครับ
ครับผมฟาง
ฟางนี่บ่มีครับ
ฟางบ่มีนะครับผม
บ่มี
อ่า ก็จะเป็นหญ้าสดนะครับ ส่วนใหญ่ครับ วัฏจักรก็สิอยู่ ประมาณนี้
ครับอยู่จังซี่
นะครับผม อ่า อยู่ประมาณนี้
ทุกมื้อทุกมื้อเลย
ทุกมื้อนะครับผม
แต่ว่าส่วนมากนี่ อยากให้กินยาอยู่ในร่มตลอด
อืมครับผม กินหญ้าในร่มนะครับ ครับผมถ้าเกษตรกรนะครับ คนไหนสนใจนะครับ ผมกับมีหลายราคานะครับอ่าข้อของพี่อรุณนะครับ ผมตั้งแต่โค้มแรกนะครับ โค้มสองโค้มสามแล้วก็โค้มที่สี่นะครับสุดโค้มสุดท้ายนะครับ แม่คำแก้วเป็นว่า แม่แม่คำแห้งอ่าลูกคำแก้วนะครับผม
ครับแม่คำแพงแม่คำแพงแม่คำแพงลูกคำแก้ว
อ่า ครับ ครับก็ ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับที่อยู่ในประเทศไทยและก็ต่างประเทศนะครับ ผม เกาหลีใต้ไต้หวันอิสราเอลสหรัฐอเมริกานะครับ ที่รับชมผมอยู่นะครับ ผมถ้าอยาก เลี้ยงควายนะครับ ผมอยากได้ควายไปเลี้ยงนะครับ เป็นควายที่สายพัฒนานะครับ สายพัฒนาแล้วนะครับ กับ ข้อของเพียรุ่นนี่ก็บ่ผิดหวังครับผม มีแต่ตัวดีๆนะครับ ถ้าเกิดสนใจอย่างไรครับ เบอร์เพียรุ่นครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้าครับ
สองสามหก
สองสามหก
สองเก้าเก้าหกครับ
สองเก้าเก้าหกนะครับพี่อรุณบ้านทุ่งโปร่งนะครับ
บ้านทุ่งโป่ง
ตำบลกุดจิกอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมอ่า ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ